สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือนายแพทย์ครับมานัสอุทมพฤกษ์พรนั่นเองครับผมนะฮะซึ่งเป็นแพทย์ที่จะให้ความรู้กับผมนะฮะและผู้ชมทางบ้านเนี่ยในเรื่องของเขาเรียกว่าประสาทหูเสื่อม
ครับ ครับ ครับ
หลายคนบอกว่าแค่ได้ยินแบบเบาๆลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่เดี๋ยวพูดว่าเอาคุณหูหนวกนี่ซึ่งไออาการประสาทหูเสื่อมกับอาการหูหนวกนั้นมันต่างกันยังไงครับ
ครับ จริงๆไอ้การที่เราได้ยินน้อยลงเนี่ยมันแยกจำแนกได้หลาย
ครับ
ระดับนะฮะอย่างน้อยที่สุดอย่างอ่อนๆก็เรียกว่าหูตึงไหม เรียกเท่าไหร่ก็ไม่รู้สักทีหนึ่งไม่หันมาสักทีหนึ่งหูตึงเสร็จถ้าเป็นมากขึ้นหน่อยก็จะเสื่อมระดับ
อ๋อ อ่าฮะ
ปานกลาง
อ่าฮะ
ปานกลางก็จะหูตึงมากหน่อย
อ่าฮะ
นะจนกระทั่งถ้าเสื่อมมากๆเลย
อ่าฮะ
นะเราถึงจะเรียกว่าหูหนวก
หูหนวกนี่ถึงขั้นเขาเรียกว่าไม่ได้ยินป่ะครับคุณหมอ
หูหนวกคือไม่ได้ยินเลย
ไม่ได้ยินเลย
เราถึงเรียกว่าหูหนวก
แต่ถ้าเกิดยังได้ยินอยู่นี่เขาเรียกว่าแบบเป็นหูตึงประสาทหูเสื่อมเนี่ย
หูตึงมากตึงอันนี้ซึ่งเราเรียกว่าประสาทเซลล์ขนเสร็จแล้วจากตรงนี้ก็จะส่งสัญญาณขึ้นไปที่สมองจะเป็นตัวสำคัญที่สุดว่าเสื่อมไม่เสื่อม
ครับ ครับ ไอในเรื่องของการที่จะเป็นประสาทหูเสื่อมหรือว่าจะหนักกว่านั้นคือเรียกว่าเป็นหูหนวกไปเลยไงฮะสิ่งเร้าต่างๆที่มีผลกับมนุษย์เนี่ยนะฮะอย่างเช่นคนไทยมันเรื่องอะไรบ้างครับ
ครับ ครับก็คือหนึ่งนะฮะโรคหูน้ำหนวกนี่ก็เป็นอันที่เราเจอบ่อย
ครับ ครับ
นะครับอันที่สองนะฮะก็คือจากพวก เสียงดังมากๆนะใครที่ยิงปืนบ่อยๆ
ใช้ชีวิตอยู่ อ๋อ
นะครับใครที่เข้าผับเข้าเทค
ผมไม่เคยฮะคุณหมอ
ดังๆไม่เคยครั้งเดียวไม่เคยนะ
ครับ
ถ้าเข้าบ่อยๆก็ต้องหาที่กรองเสียงไว้นิดหนึ่งทหารตำรวจ
ครับ
ยิงปืนบ่อยๆ
อ่าฮะ
นะมีเสียงระเบิดบ่อยๆอัตราเสื่อมมากกว่าคนอื่นเลยจากสถิติที่เราทำมาอีกประเภทหนึ่งก็คือ
ตำรวจจราจรอยู่ท่ามกลางถนน แน่นอน ครับ
นะสารพิษทั้งหลาย
อ่าฮะ
ยาฉีดเนี่ยเป็นตัวดีเลย
ยาฉีดอะไรคุณหมอ
ตัวดีที่สุดคือยาปฏิชีวนะ
อุ้ยทำไมอะฮะ
นะครับสมัยก่อนอย่างเช่นใครเป็นวัณโรค
ครับ
นะที่ฉีดสเตรป
อ่าฮะ
นะอันนั้นก็เป็นตัวทำให้เสื่อมมันจะไปกระทบเซลล์ขนที่อยู่ข้างใน ให้ทำงานแย่ลงอีกอันหนึ่งก็คือเสื่อมตามวัย
อ๋อ เสื่อมตามวัยตามอายุของเรา
นะฮะตามวัย พอสูงอายุขึ้น
ครับ
นะครับก็จะเสื่อมลงเสื่อมลง
ใช้มานานแล้ว
นะฮะแต่ใครที่ใช้โดยไม่ระมัดระวังก็จะเสื่อมก่อนวัยอันหนึ่งของคนที่ประสาทหูเสื่อมก็คือการแยกเสียงในที่จอแจ
เออ
จะด้อยลงในที่เงียบๆอย่างนี้เราได้ยินดีแต่พอไปห้างไปริมถนน
ใช่ อ่าฮะ
ด้อยกว่าคนอื่นละ
จริงๆแล้วหูฟังหรือว่าเครื่องช่วยฟัง
เครื่องช่วยฟังครับ
มันมีกี่แบบมีอะไรยังไงบ้างนะฮะคุณหมอมานัส
ครับแต่ละแบบเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเสื่อมมากน้อยแค่ไหน
อ่าฮะ อ๋อนี่
นะครับถ้าสมมุติว่าเสื่อมมากสุดเลยใกล้หนวก
ครับ โอ้โหใกล้หนวกเลยนะฮะ
นะฮะใกล้หนวกก็นะเป็นเหมือน iPod นี่เลย
เดี๋ยวผมขอลองได้ไหมฮะ
ได้ครับได้ครับ
ว่า คือเครื่องนี้เนี่ยจะช่วยคนที่แบบว่าประสาทหูเสื่อมเลเวลสุดท้ายใครไม่รู้นี่นึกว่าผมฟัง
ก็เสียบเข้า
iPod อยู่นะฮะ
ครับเอาเบาสุดอย่างเงี้ยนะ
อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว ผมไม่อยากนึกเลยนะฮะว่าถ้าเกิดมันดังเนี่ยณตอนนี้ผมพูดดังขึ้นไปเรื่อยๆเพราะผมเนี่ยได้ยินหูตัวเองดัง
คนหูตึงเนี่ยนะจะไม่ได้ยินเสียงตัวเองพูด
ใช่
เพราะงั้นก็จะพยายามพูดดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้นเพื่อให้ได้ยิน
ใช่ ครับเป็นฮะ
นะเสียงที่ตัวเองพูด
แล้วแบบต่อไปฮะคุณหมอครับ
แบบต่อไปก็คือเสื่อมมาก ก็มาอย่างนี้
ครับผม
นะรุ่นที่ใหญ่หน่อยใหญ่หน่อยก็จะท่อนำเสียงก็จะใหญ่ด้วยนี่ก็ประมาณเสียสัก 80% แล้วหลังจากนั้นก็จะเสื่อมไม่เกิน80ก็จะใส่ตัวเล็กๆพวกอย่างนี้ได้
ครับ ครับ โอ้โห80นะฮะ โอ้โหเล็กมากอะ
แต่บางคนไม่อยากให้คนเห็นเนี่ยก็ใส่เป็นตัวเล็กๆในช่องหูอย่างนี้
คือเหมือนกับว่าเลเวลในการได้ยินเนี่ยที่จะต้องแบบ
ก็ได้ถึง 80% เหมือนกัน
เดี๋ยวเรามาเจาะลึกเลยครับคุณผู้ชมครับว่าไอ้เครื่องเหล่านี้เนี่ยมันคืออะไรไอ้เครื่องเหล่านี้ทำหน้าที่ยังไง
ครับ
ทำงานยังไงทำไมถึงช่วยคนที่แบบว่าเป็นประสาทหูเสื่อมได้ เดี๋ยวเราได้รู้กันครับคุณผู้ชมครับฉะนั้นอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนช่วงหน้าเจอกันครับกับสุดขอบไซเบอร์ฮะ ผู้ชมครับกลับมาถึงช่วงแรกของรายการสุดขอบไซเบอร์นั่นเองครับอยู่กับผมนะฮะแมนมารุตครับตอนนี้ฮะก็คุณหมอเนี่ยนะครับก็กำลังตรวจนะฮะคนไข้คุณหมอครับอย่างนี้นะฮะที่คุณหมอทำอยู่นี่คือการตรวจใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ ครับเราก็จะตรวจว่า สภาพหูทั่วไปเป็นยังไงเช่นอย่างที่เห็นอยู่หูชั้นนอกก็จะมีขนอยู่ตรงกลางที่สะท้อนแสงนั่นคือแก้วหู
ครับ ครับ อ๋อนี่แหละครับหน้าตาของแก้วหู
แก้วหูแล้วลึกเข้าไปขาวๆนั่นจะเป็นกระดูกหู
แล้วอาการแบบไหนครับที่เขาเรียกว่าแก้วหูเสื่อมฮะหรือว่าจะเป็นเหมือนโรคประสาทหูเสื่อมอะไรเงี้ยฮะ
คือถ้าดูจากอย่างนี้เนี่ยเราบอกไม่ได้
ครับ
ว่าประสาทเสื่อมหรือไม่เสื่อม
ครับ
เราต้องเทสดูเราจะต้องใส่เสียงเข้าไปแล้วก็ลองดูว่าได้ยินหรือไม่ได้ยิน
อ่า อ่าฮะ
แต่เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกเขาก็จะทำในห้องเก็บเสียงเหมือนห้องอัดเสียงของเราเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ เอาล่ะ
เป็นห้องเก็บเสียงเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องเก็บเสียง
เรามีไหมครับ ห้องตรวจการได้ยินห้องนี้ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับห้องนี้จะต้องเป็นเก็บเสียงคือไม่ให้เสียงข้างนอกเข้ามาได้
เวลาจะตรวจการได้ยินปุ๊บเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนยังไงบ้างคุณหมอฮะ
ครับเราก็จะใส่นะที่ครอบก็เหมือน earphone ทั่วไปนะครับแต่ตัวนี้เป็นทำพิเศษนะครับเพราะว่ามันจะกันเสียงไม่ให้มันเข้ามาได้
เพราะว่า คือขั้นตอนนี้คือหมายถึงว่าอันนี้อันแรกคือผมเห็นหลายอันมากเลยอะคุณหมอ
อ๋อก็จะเป็นหลายอย่างนะครับอันนี้นะครับก็จะให้เขากดว่าได้ยินไม่ได้ยิน
คือทำไมมันต่างกันยังไงฮะ อ๋อ
บางทีก็ให้ยกมือแทน
อ๋อโอเคว่ากันไป
นะครับ ครับ
อันนี้คือแล้ว
ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัว ตรวจว่าถ้าส่งเสียงผ่านกระดูกเนี่ยเป็นยังไง
คือ
ให้เสียงมันผ่านกระดูกเข้าไป
มันเวลาใส่ตรงไหนฮะยังไงฮะ
ก็ครอบอย่างนี้เลยครับ
แล้วอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับครับ
แล้วเวลาเราคุยไปพูดไปเนี่ยเขาจะได้ยินเหมือนกัน
ครับเสร็จแล้วเราก็จะให้คนไข้เขาพูด
อีกตัว ครับ
นะครับก็พูดผ่านไมค์นี้
แล้วอีกอันหนึ่งมันมีเกี่ยวผลอะไร
ครับ อันนี้จะเป็นอันสำหรับนะเราเรียก ABR สำหรับเด็กเล็กหรือคนที่พูดไม่ได้ นะครับ ใส่เสียงเข้าไป
ครับ
นะครับ เสร็จแล้วมันจะมีกราฟออกมาเป็น automatic เลยเราตรวจได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนกระทั่ง
อายุแบบสุดแล้วอะ
อายุ 8-90 สุดๆเลย
ใช่ไหมฮะอ่ะนี่คือเป็นจุดของคนไข้เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกครับ
ครับ
เพื่อไปดูในจุดที่คุณอยู่ตรงนั้นนะคุณผู้ชมครับเพื่อไปดูว่าเอ๊ะ ที่คุณหมอต้องทดสอบว่าคุณนั้นเป็นโรคประสาทหูเสื่อมหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นยังไง แล้วตรงนี้คือเป็นจุดที่เราทดสอบเสียง
ใช่ครับ
คุณหมออยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
พอเวลาเราครอบเสร็จก็ปล่อยเสียงเข้าไป
ครับ
ดูว่าเขาได้ยินไม่ได้ยิน
ครับผม
เราก็ต้องตรวจทุกระดับความถี่
ครับ
เริ่มจาก250 500 1,000จน 8,000
จุดนี้เรียกว่าเป็นอะไรฮะเป็นเฮิร์ต
เป็นความถี่เป็น
เป็นความถี่เป็นเฮิร์ตใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่เสร็จแล้วก็จะหาระดับความดังที่เขาได้ยินนะตั้งแต่10 20 30 40 เดซิเบลใช่เดซิเบลถ้าเมื่อไหร่100ขึ้นไปก็แสดงว่า
อ๋อตรงนี้คือตัวเดซิเบล ค่าว่าเสียง หนักละ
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 ใกล้หนวกละ
คนปกติทั่วไปเนี่ยนะครับในการรับรู้และก็ได้ยินเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดถามว่าตรวจแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นโรคประสาทหูเสื่อมเนี่ยต้องอยู่กี่เดซิเบล
ก็ต้องไม่เกิน25
สมมุติว่าคนไข้หนึ่งคนที่เขาเรียกว่าเป็นโรคประสาทหูเสื่อม
ครับ
จะต้องเป็นยังไงครับ
ก็ประมาณถ้าสมมุติความถี่ต่ำเนี่ย
ครับ
นะครับเสียงทุ้มเนี่ย30 40 แต่พอเสียงแหลมหรือเสียงสูงหน่อยเนี่ย
อืม ครับ
นะเสียขึ้นไป6 70ไอ้อย่างนี้ก็ต้องใส่
อ๋อ
เพราะความถี่ไม่เท่ากัน
พอจบจากตรงนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับหมอนะฮะก็จะขอว่าเอ๊ะตกลงเนี่ยคุณเนี่ยเป็นโรคประสาทหูเสื่อมหรือเปล่าครับคุณผู้ชมฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเกิดใครที่เป็นครับสิ่งที่เรามาในวันนี้ครับความสุดขอบในเรื่องของเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมครับนั่นก็คือเครื่องช่วยฟังดิจิทัล 2.4 GHz เดี๋ยวเราไปเจาะลึกเรื่องนี้กันครับคุณผู้ชมเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราตรวจมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็รู้จักกันแบบคร่าวๆมากับเครื่องช่วยฟังดิจิทัล 2.4 GHz ใช่ไหมฮะคุณอาจจะเห็นแล้วรู้สึกว่าอ้าวแล้วไงน้องแมนไอ้นี่ดูแล้วหลายๆคนไม่เคยเห็นบอกว่าอ๋อก็เฉยๆก็คือช่วยฟังลองดูในอดีตที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่ปีครับคุณผู้ชมครับแล้วคุณจะรู้ครับว่าอันนี้นี่คือส่วนต่างที่ชัดเจนมากครับดูดีๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือความต่างเมื่อเวลาประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเองนะคุณผู้ชมนะ
เครื่องช่วยฟังก็เหมือนคอมพิวเตอร์
ครับ
ถ้ารุ่นเก่าๆก็เหมือนคอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆนะครับใครที่ใช้คอมพิวเตอร์รุ่นเก่าๆก็จะรู้สึกเลยว่าเปิดเครื่องทีนี่ต้องไปห้องน้ำก่อนแล้วมาอีกทีหนึ่งเครื่องถึงจะทำงานได้มันจะช้าพอรุ่นใหม่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นทำงานแม่นยำขึ้น
ครับ อ๋อ อืม
พอทำงานเร็วขึ้นประมวลผลเร็วขึ้นเราก็ใส่โปรแกรมอะไรต่างๆเช่นโปรแกรมตัดเสียงรบกวนโปรแกรมให้ฟังสเตอริโอมากขึ้นถึงขั้นเรียกว่ามี memory อยู่ข้างในเลยใส่วันหนึ่งกี่ชั่วโมงใส่อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบไหนเช่นเกิดใส่แล้วแอบไปเที่ยวผับจับได้เลยใช่
Memory ซึ่งทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่เป็นที่มาที่ไปของมันคำว่าเครื่องช่วยฟังดิจิตอล 2.4 GHz ไอ้คำว่า 2.4 GHz มันคืออะไรคุณหมอ
ครับคือสมัยก่อนเนี่ยนะครับมันจะรับสัญญาณ
ครับ
นะที่ย่านความถี่ที่มันช้ากว่านี้
อ่าฮะ
ถ้าจะทำขนาดรับกับ 2.4 กิกเนี่ยต้องเครื่องใหญ่โตมโหฬาร
ครับ
นะแต่ความที่ตอนนี้ชิปคอมพิวเตอร์เขาพัฒนาขึ้นมาได้
ครับ
เร็วมากเล็กมาก
มันเล็กมากเลยนะฮะ
นะก็เลย ทำให้มันรับสัญญาณต่างๆได้เร็วขึ้นความที่คอมพิวเตอร์มันทำงานเร็วเพราะงั้นเราก็ตั้งโปรแกรมต่างๆเนี่ยเข้าไปได้
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
เสียงต่างๆเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะแปลมันจะ ตั้งให้มันลดมากน้อยแค่ไหน
เราตั้งได้หมด
ได้ ทันทีเลย
อ๋อ
ทันทีเลยแต่ถ้าเป็นเครื่องแบบเก่าเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเสียงมันจะ
ครับ
delay อยู่หน่อยหนึ่งนะเหมือนดูทีวีอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าอ่า
นะ ปรับพยับพยับพยับเสียงค่อยมาก็ความที่เป็นชิปคอมพิวเตอร์ที่มีความจุความเร็วมากเพราะงั้นทุกอย่างเราตั้งล่วงหน้าได้
ไปแล้ว ครับ อืมครับ อ่าฮะ
มันก็จะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์เหมือนอย่างที่เราเห็นบนจอนี้นะครับก็จะตั้งได้
ยังนะฮะตรงนี้นะ อันนี้คือเป็นการลิงก์กันนะฮะลิงก์กันระหว่างเครื่องนี้
นี่ลิงก์เป็น wireless เลย
เป็น wireless นะฮะยังไงฮะ
นะครับตั้งได้เลยว่าเช่นสมมุติว่าอ้าวจะฟังในที่จอแจจอแจ
อ่าฮะ
นะครับนะเป็นยังไงฟังในที่เงียบเป็นยังไงจะดูทีวีเป็นยังไงจะใช้กับ มือถือ
คือผมต้องเอามือถือผมเนี่ยเข้าไปแนบกับหูเพื่อให้เขาได้ยิน
ไม่จำเป็นละครับมันจะมีตัวเรียกว่า phone link เหมือนกับบลูทูธเราหนีบไว้ตรงนี้
อ๋อเหรอครับ
นะ
เดี๋ยวก็คือว่าตัวนี้เนี่ยมันจะลิงก์กับอันที่เป็นเครื่องช่วยฟัง
สมมติอย่างนี้ปุ๊บ
ผมใส่อยู่
ผมมีมือถืออยู่พอรับปุ๊บนะ
แล้วปุ๊บ
ก็จากตัวนี้เข้านี่เลยไม่ต้องมีสายไม่ต้องมีอะไรเลย
ก็เหมือนนี่เหมือนแบบเป็นบลูทูธที่ใช้คุย
ทั้งรับเสียงทั้งส่งสัญญาณอยู่ตรงนี้หมดเหมือนกับเป็น
ผู้ฟัง
ไมโครโฟนลอย นะให้คนพูดอยู่ไกลสัก3 เมตร 4 เมตรพูดใส่เครื่องนี้
อ่าฮะ
ส่งเข้ามาที่หูเลย
ได้เลย
อย่างสมมติว่าคุณที่บ้าน
อ่าฮะ
นะฮะ จะสั่งงานอะไรอยู่ในห้องครัวผัดของอยู่
อ่าฮะ
สั่งผ่านตรงนี้ได้เลยไปหยิบพริกมาหน่อย
อ่าไปบ้าง
หรือถ้าอย่างเด็กๆนะครับที่เรียนหนังสืออยู่
ครับ อืม
นะครับใส่เครื่องนี้อยู่
ครับ
นะครับคุณครูพูดใส่อันนี้อันเดียวก็ได้ยิน
อ๋อไม่
ทั้งชั้นเลย
อ๋อคือไม่จำเป็นจะต้องอันเดียวเหรอะฮะ
โอ้ได้หลายอัน
คือสามารถลิงก์ อ๋อเหรอครับ
ครับได้ทั้งห้องเลยก็ได้ 30-40 เครื่องก็ได้เพราะมันตัวนี้เข้ากับเป็นตัวส่งสัญญาณเรียนกับเด็กหูปกติก็ได้ด้วยเพราะครูก็พูดปกติเพราะตัวนี้ก็ส่งไปให้สำหรับหูตึง
ฮะ เท่านั้น
นะคนหูปกติก็ฟังเสียงปกติของคุณครูได้
ถูกไหมฮะ โอ้แล้วก็นี่คือหนึ่งเทคโนโลยีนะฮะที่เรานำมาฝากกันในวันนี้สำหรับเมืองไทยคนไทย นะฮะที่มีปัญหาเรื่องแบบนี้นะฮะแล้ววันนี้ครับคุณผู้ชมครับต้องขอบคุณมากๆนะครับกับท่านนายแพทย์มานัสนะครับอุทุมพฤกษ์พรนะครับนะฮะที่ศูนย์แห่งนี้ครับศูนย์ Eartone คลินิกครับหูคอจมูกและเครื่องช่วยฟังนะครับบางคอกเมดิเพกนั่นเองครับคุณผู้ชมครับมากันได้ฮะขอบคุณมากครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ